สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสำบายดีกันสุขสุขคนพี่น้อง พ้อกันสายๆง่ายแก่ๆช่วงใกล้สิเที่ยงเนาะมื้อนี้ยายบลพาออกมาทงหน้าพี่น้อง ออกมาทงหน้ามาเบิ่งญาติเพิ่นสูบสางจับปลา สูบสางจับปลาพี่น้อง
คนมีช่องของเพิ่น
วิถีบ้านๆนะคะวิถีบ้านๆ เมืองนอกเมืองหน้าก็สิบ่มีดอกเนาะ
ไปห้อง
เมืองนอกเมืองหน้าบ่มีเด้อค่ะบรรยากาศแบบนี้นะคะไม่มี
แค่นี้เว้ย
อันนี้เป็น แถวภาคอีสานนะคะแถวภาคอีสาน เอาบรรยากาศ บ้านๆแบบนี้นะคะมาฝากพี่ฝากน้องพวก FC ของเฮาที่อยู่เมืองนอกเมืองหน้า เบิ่งแล้วขึ้นฮอดบ้านบ่พี่น้อง มือจับปลามีแต่มือฉมังเลยมีแต่มือฉมัง ปลา ปลาดุกปลาเข็งปลาคอปลาจีเดิด มีทุกประเภทปลาปลาหน้าพี่น้อง
บ่มีแต่ปลาทองขอ
ปลาแมน อันนี้เป็นปลาธรรมชาติเนาะปลาธรรมชาติบ่ได้เป็นปลาเลี้ยงเลยพี่น้องปลามันมาน้ำธรรมชาติมาน้ำเวลาเฮา
มีแต่ปลาฉลาม
เวลาน้ำมาเนาะเฮาเฮ็ดนา มันก็จะมาพอสร้างนี่คือเพิ่นจะขุดไว้นะคะเพิ่นจะขุดไว้ แต่เวลามันมีน้ำปลามันมาเห็นบนอยู่มันก็จะมาอยู่ เพราะน้ำแห้งจากไหนาแล้วปลามันก็จะขอนลงมาอยู่ในน้ำสาง ก็พอได้กินนี่แหละเป็น ภูมิปัญญา บ้านๆเนาะ
นี่แล้วเหลือน่ะดุกเนี่ย
ระวังมันปากเด้อนายเอ้ย
ตบบังหัวเลย
พี่น้อง
นี่แล้ว
คุณแม่อันกะสั่งนั่นแม่คือบ่เอาขึ้นมาจากเชื่อมันบ่สิบ่ตายตัวน่ะ
เออ
เออหลายกิโลแล้วแม่นั่นแม่
มันนั่นแหละเด้นี่
เออ
ปลาไหล
หลายโลเด้นั่นหลาย
เทดอกเอาผูกเสียกมาโลดนั่นน่ะกอมาเลยกอหูมาโลดนั่นน่ะ
หลายโลเด้นั่นเอาไว้ทับกันหลายมันสิตาย
อืม
ปลาคอกำลังสิพวกปลาคอปลาดุกอหย่างที่มันหมดขี้ตมอ่ะพี่น้องมันกำลังสิออก กำลังสิออกมาหายใจกำลังสิดอกเด็กดอกเด็กลง
มันล้างบ่ออกไหม มันคือใส่กระซัง
โอ้ยนี่เอาหอยเสียกขึ้นมาโลด
มันล้างยากล้างบ่ออก คนล้างยากมันว่าล้างยากคนล้าง
ตะไคร้ล่างอันนั้นแม่ ตะไคร้ล่างปลาน่ะแม่ ฮะ
บ่ทีดอกซั่น
เอาเกียงมึงแล้วแม่เป็นจังเว้า
แม่นเลยของแห้งมาถึง
เพิ่นนั่นซื้อตะไคร้ม้วนล่างปลานั่น
มันจับบ่หู
เอ้ยปลาคอจนมาเหย้าเบิด ทีหลังเราเอาเสือกเด้อยาไม่แบบนี้มันดึงยาก
แข็งเนาะแข็งบ่เลยอ่อน
เออ
มันบ่อ่อน
มันบ่คือเสือกเด้
เสียบด้วย
กัดไปสั่งลุ้นเราเอาเสือกเอาดึงถิ่มลงไปให้กันปั๊บดึงขึ้นมาโลด นี่สั่งนี่ ของเสียพงนี่เพิ่นมาท่านได้สูบพี่น้องมันบ่นี่ ปลาบอนบัวบัวบูบะอยู่พุ่นน่ะ ปีนั้นก็พากันล่างสางนี่ล่ะพากัน เออล่างสางนี่แต่ใดล่ะ หนักได้นี่หลายตัวบ่ออกดอกมาดีๆ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินั่น ทำไมไม่จับให้หมด
<laughs> ปลาคอ ปลาไหลทุกประเภทปลา
ปลาได้หลายอยู่เด้
นี่ในนี่ก็ของวะ บ่อนบูบะบูบะอยู่นี่
ไหนปลาไหล
เพิ่นบ่มาสูบดอกมีแต่เพิ่นขายทุกปีล่ะ
หัน
ของแม่ยี่ออดก็ขาย
มันนั่นว่าปลาไหลแบบบ่อยู่ซื่อๆอยู่วันนี้
อยู่ซื่อๆตัว
ปลาเงาปลาเงา
บีแข้งเลย
ตีใส่ไม้บ่แห้งเนาะ
ตีได้บีแข้ง
ได้ไปตีมัน จนมันเหย้าโลบตี
อะไรกับข้างน้ำสิ
มาลักเต่าอีกแล้ววันนี้ สั่งอย่างไม่แต่เต่า
หมันตัว
ได้ฮอดเต่าพี่น้องได้ฮอดเต่า
ชื่อเด้อ 795ได้ยินบ่ล่ะ เฮ้
เต่าสองโตบักไงโอ้สี่โตบักไงเลย
795ตัวเต่า
ป้าดเพิ่นนั่นเอาแนวมา เอาแนวมาหยังเนี่ยมีแนวตำบักฮุงวะนี่
นี่
อุ้ยตำบักฮุงกินกันนะ
นี่นะตำหุงก็มีมื้อเช้ากินก็ก้อยกุ้งแซ่บแซ่บ
เอากุ้งมาใส่กล้วย
มันกุ้งพะแยกกลมพะนะว่า
โอ้พี่ไอ้กลมแล้วไป ใส่มาเตี๋ย
ไปใส่มา
เตี๋ย
เป็นว่า
อยากอยู่สดสดเต้นดงเดงเดงมาเฮ็ดกุ้งโคโยตีไหม
เดี๋ยวนี้มันนั่นมาแล้วขาวมาแล้ว
ตี
งุ้มอยู่หั่นไปกินโลดเจ้าเปิดเบิ่งกินโลด
ตอนแรกมันก็เต้นอยู่นะยกขึ้นมาจากสางจากน้ำอะ
นี่ เห็นก้อยกุ้งแล้วพี่น้อง เห็นก้อยกุ้งแล้ว มีหอดเนี้ยตำบักหุ่ง โว้ย เขาเจ้าจับปลายายบลธรรมสิสอนบัดนี้ ยายบลก็สิกินตำบักหุ่ง กินก้อยกุ้งพี่น้อง ส้มบักกอก
ลาปลาดุกเล่นตั้งนาน เนี่ยทุบจับก็ได้
เขาก้อยกุ้งใส่บักกอกพี่น้อง
เล็กๆ มาล่ะ บ่าวสุก ใส่ไม้
ฮะ
ใส่ไม้ทั้งทางเดียว
เฮ้ย ข้างล่าง เขาจับไปบนกินก้อยกุ้ง <laughs> เห็นหุงวะ จะได้เด้ บ่ได้ไปแทงปลาไหลพะนะ ปะนี่อีแม่ จะได้เด้อฮะ เข็มแรกแล้ว บ่ให้เราฉีด ต้องคุ้มไปฉีด หมอว่าหมออยู่นะไม่เว้าดูโพดพะนะ บ่ฉีดก็บ่แล้ว แล้วว่าคุยไปฉีดมาแล้วซะดอกพะนะ มันก็สิแล้วตัว บัดนี้ไปโรงพยาบาล วานหมออยู่โรงพยาบาลบอกว่าบ่ต้องไปฉีดเข็มสองดอกเด้อตา ว่าซั่น
เขาก็บอกอยู่หั่นแล้วเนาะ
เฮ้ย อสม. เนี่ยถามซุมื้อ
ก็บ่ว่าบ้านใดดอก คือกัน บ้านเฮาคือกันเนาะ บ่แล้วคือกันบ้านเฮา
อันนี้หมออยู่โรงพยาบาลบอกว่าบ่ต้องไปฉีดเด้อตา บัดนี้ แฮงบ่มีแล้วเนาะผู้เฒ่าเนาะ เจ้าเบิ่งพ่อใหญ่นั่น มือเปื้อนไปแล้วก็สิสูบยาอยู่ พ่อใหญ่หมก โอ้ย นางนี่ก็บ่รู้เนาะ ตายจนสิพอปีแล้ว เดี๋ยวตะพ่อใหญ่สุชาติ ประธานนางสีนางนวลเหรอ ตัวยายสันตัว แม่น อยู่ดีสบายตัวแล้วไปหาหนูหาปลาได้ทวนทวน จะหาปลาก็ซุ่มพญหมงซุ่มเถาหยัดตัว ไปฉีดมาแล้วไปเฮ้ยบ่ได้แล้วเมื่อย ถ้ามันแล้วอันแข็งแรงบ่เป็นอย่างแล้วสมัยสิอยู่นี่ ไงยังคำเรามาหลุดตัว ลูกหลานพาหาปลา โอ้ยแม่เราเสียตะโดนแล้วเสียตะปี45ป้าคือฮ้อนเนี่ยเฮียแต่งเฮียแต่งแล้ววะ พ่อก้อยกุ้งเขาสิตำหุงกินอยู่นี่ยอม พ่อก้อยกุ้ง
โอ้ย ไม่ถุงว่ามันขาว
เอาห่อเดียวดึงออกไปแม่
<laughs> มาเป็นกาติ
หวนกันหลายกูเลยเอามานำ ห้องกากาอยู่ ตื่นเช้ามา
ก็มาถ่ายรูปข่อยลงไปแล้วข่อยว่า ลงเฟซเด้อ
ฮะ บ่ได้ว่าลงเฟซเขาลง YouTube
แต่ ที่ยายมาข้อมูลจ้ะ
หุงข้าว
ให้กับเขา
หุงข้าวให้เรา
ลง YouTube มาเด้อพี่น้อง
จะต้มกินอยู่บ้าน
ให้ต้มกินอยู่บ้าน ฟืนไฟหายาก ห่อใส่ไว้คือเก่าแน่เนี่ย
ข้าวเหนียวเขา
เป็นยังไงมันถมติคือมันไม่กิน
มันดิบ
ข้าวเหนียวแม่เขาเสกให้กูมาถุง
อ่อนอยู่
ถุงไอ้มาถุงซ้ำนี่แหละ
อ่อนดีอยู่
แต่แล้วสีไปให้เขาบอกต้มมานี่ว่าน่ะ
ตำบักหุ่งใส่บักกวางก็แหลงสิล่ะ
ข้าวเหนียวไม่กูนั่น
เขียวมาใหายโอ้ย แข็ง
นี่จะหนาแล้วของกู
มาไง
ตัวข่อยกินย่างเนาะ กินแห้งบ่ได้
บักลิ้นไปใส่ละมันบ่ฮอน เจ้าเอาไปด้านเด้อมันไว้นี่มื้อแลงเขามาหาเอา
คุยหลายเลย คุยหลายเลยมันสม
ตอนมันไปบ้านแล้ว
หันบ่ แถวบนหันบ่สมมวนทั้งบ่หุ้งทั้งบ่เก๊ะแซ่เลย
เอา
มาสมสิว่าตำสมดิ
ไปกะเลี้ยงกินนะ กะเลี้ยงกินนี่บักกอกนะ
ก็เลี้ยงห้องเนี่ย
เลี้ยงมีผู้อยู่หัน
ฮะ
เลี้ยงแม่ทะยงจ้าง16,000เดือนละ16,000คนน่ะ เจ้ามาเลี้ยงบ่ซะบน เจ้าพี่เอ้ย
โอ้จะเลี้ยงพ่อจะเลี้ยงพ่อเจ้าของไม่
เดี๋ยวมามักเลี้ยงผู้เฒ่า
เจ้าเอาพ่อใหญ่อีให้มันหม่มซะก่อน
แห้งแล้วเนาะ
เจ้าสิมา
จะเลี้ยงพ่อเจ้าของก็ไปแห้งแล้วแม่
ทะยง
จับน้อยยังสิยาก
ข่อยก็เลี้ยงไว้กันผู้เฒ่า
เลี้ยงผู้เฒ่าตัวติดตายเด้อ เลี้ยงเด็กน้อยยังว่ามันใหญ่ไปหนาเด้
ว่าแต่แล้วสิตาย ว่าแต่เขาสิตายเนี่ยผู้เลี้ยงเลยสิตายก่อน
แม่น
เพิ่นยงแท้ๆ
หากูรับ
อุ้ยบ่แม่นเด้นี่ ของไผเนาะ
กำหู
ตรงเขียวๆของไผบุของ โอ้ยของห่านท้องเลยบัดเนี่ย
แซ่บอยู่แต่ว่า
ว่ามันบ่เผ็ดแม่
พริกมื้อนี้มันอัดกันยัง
เนาะ จ้ะ
บาดนี้คน
จะไปกินแห้งไง
เขา
ฟังว่าแต่ระบบสัมผัสเพียง
ไปสู้หนามันจะซื้อไปเลยเด้อบัดนี้ สู้หน้าจอซื้อไปเลยเด้อนะ ยายบุญมาพ่อ บักฮุ่งพี่น้องเกียงตำโพดผู้ขนลงบ่ปันหยังอะไร
ครับ
ฮะ
พริกบาดนี้ก้นเจ้าดอก
เจ้าตามไปยังทำเจ้า
หมูลา
จะมัก
ดึงสายบัวมาจาก
จะมักรถใด มักรถปิกอัพหรือบ่รถ10 ล้อ ซ่อนช่วยเอารถเปียง เอาน้ำมัน
มันคือจังฟู่อะไหบัวนี่มันถอนแต่
น้ำบักหลาย
หวาน
หลายน้ำไม่หมัก
ไปคู่น่ะถ้ามีต่างกับคู่นะคุณ
ครับ มันเฒ่า
ทางเจ้าสาวสิสาวบน มาหาคนกินอยู่
เลยถ้าเขาบ้านน้องไผ่มาลักสดเอา
หนองบ้านน้องไผ่
มันต้องคอยเป็นพี่น้องมันน้นไง
จริง
ทั้งแมงดาทั้งแมงกีซ้อนทั้งปลาพร้อม
ตักเอาเบิด
อย่าง
เขาแบบว่า ผู้ไผ่หวย